สวัสดีจ้ะพี่รันเอง ตอนนี้เลิกงานตีสอง ประเทศญี่ปุ่น ป๊าดทำไมมันเป็นสีเขียวอะงง จอสีเขียวหรือเปล่ามันก็เลยเป็นสีเขียว เออ โอ้ย ตื่นเต้นดีใจ ภาพยนตร์หอบฝัน ของลูก อุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง จะเริ่ม จะเริ่มอ่ะ จะเริ่มสร้าง ในเดือนนี้ภายในเดือนนี้เริ่มสร้าง ภาพยนตร์หอบฝัน จริงหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยขายอ้อก็ไม่ได้ดู แล้วพี่รันไม่มีไม่มีโปรเจกต์กลับเมืองไทยด้วยนะเนี่ย โอ้ แค่ได้ยินชื่อนะ ก็ตื่นเต้น เดี๋ยววันอังคารขึ้นไลฟ์ ค่อยมาคุยกันนะจ๊ะ เอฟ ซี อืม มามาคุยเรื่องภาพยนตร์ลูกสาว หอบฝันมาหลังฮ้านหรือเปล่า ชื่อภาพยนตร์นี้ชื่อหอบฝันใช่ไหมเนี่ย อ่า น่าจะใช่นะพี่รันว่า อ่า แล้วก็ดีใจกับ ลูกสาว กฐินบ้านหนองคู ยอดกฐินครึ่งล้าน โอ้โหยอดกฐินครึ่งครึ่งล้าน แล้ววันนี้หวยใครถูกมั่งจ๊ะ เก้าแปดแปดเก้า แล้วก็อะไรนะ อีกตัวหนึ่งอ่ะอืม เดือนนี้นะจ๊ะ ภาพยนตร์หอบฝัน แต่ใครเป็นคนแสดงอ่ะ ตัวตัวแสดงหลักใครอ่ะ ก็ต้องลูกสาวใช่เปล่าอุ๋งอิ๋งหรือเปล่าพระเอก มันก็ต้องมีพระเอกแล้วก็มีนางเอกใช่ไหมเพราะมันเป็นภาพยนตร์ไงหรือมีคนหรือหรือมี เอ๊ะ ลูกสาวขึ้นมาเล่นมาแสดงเองหรือเปล่าเนี่ย เราก็ไม่รู้ นี่ญี่ปุ่นเวลาประมาณ ตีสองนะจ๊ะเพราะวิรันเพิ่งเลิกงานจ้ะอืม ติดตามก็แล้วกัน ติดตามเหมือนติดตามลูกสาวเหมือนติดตามเอ่อชายแดนอะ <laughs> ติดตามเอ่อ <laughs> ทหาร <laughs> แถวชายแดนอะอืม โอ้ ดีใจมากดีใจดีใจเพราะเอ่อชีวิตหนังภาพยนตร์ของลูกสาวจะออก จะฉายจะทำประวัติชีวิตของอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ พ่อโจบอกหอบฝันชื่อพอหอบฝันอืม ชื่อหนังหอบฝันหรือหอบฝันมาหลังฮ้านหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะ ทำไมมันมันสั่นๆคลอนๆไงก็ไม่รู้นะพี่รันว่าอืม ดีใจกับลูกสาวด้วย แล้วพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ บ้านหนองคู การแสดง การแสดงบ้านหนองคู เอ่อกฐิน กฐินลูกสาวฝนมันตกไงเขาก็เลยเลื่อนการแสดงมาเป็นวันพรุ่งนี้วันที่สองพฤศจิกา ก็ รู้สึกว่าโอ้ย เออ รู้สึกว่าจะ ปะทะกันนะคะสาวน้อยลำเพลินโชว์กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงปะทะกัน เออเห็นเขาบอกปะทะกันอืม แล้วก็พระเอกอ๊อน้องอ๊อฟสุรพลไม่อยู่ ไปต่างประเทศจ้ะ บินไปต่างประเทศ เอ่อไปทำไปคอนเสิร์ตต่างประเทศเพราะเขามีคิวคอนเสิร์ตอะใช่ไหมล่ะ อืมแล้วก็กลุ่มปิดนะจ๊ะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท อืม เข้ากลุ่มปิดได้เลย พี่รันเข้าไปละอืม เข้าไปทุกไฟแหละเข้าไปทุกรอบแหละแต่ไม่ได้ไปดู อืมซื้อประจำอืมกลุ่มปิด อ่า ให้กำลังใจลูกสาวนะคะ หนังหอบฝันตื่นเต้นเนี่ย เดี๋ยวอังคารขึ้นไรนะคะ แค่ได้ยินชื่อก็อันนี้แล้ว อยากจะดู เพอเพอก็ อาจจะได้บินไปดูหนังหอบฝันนะนะเออ ถ้าหนังลูกสาวอ่ะ คายอ้อก็ยังไม่ได้ดูเลยนะคายอ้อหนึ่งอ่ะ เออแล้วภาคสองคายอ้อก็กำลังตามมาไม่ใช่เหรอ แล้วก็ของลูกสาวด้วยหอบฝันอืม เฮ้ย ดีใจเนาะ ปัง ปังปัง งานกฐินก็ยอดกฐินก็ทะลุตั้งครึ่งล้าน โอ้โหดอกเนี่ยต้นต้นสวยไหมเนี่ย เนี่ย เขาเรียกต้นอะไรเนี่ยพี่รันว่า พี่รันก็ไม่รู้นะ เนี่ยที่เขาเอาใส่ รู้สึกว่าเขาจะเอาใส่อันนั้นอ่ะ อืม สวยนั่นน่ะรู้สึกเขาจะเอาใส่ เนี่ย เอาใส่เจกันอ่ะอืม เจกันดอกไม้อ่ะ เวลาเวลาเขา เขาขายอ่ะอืมใช่ไหมล่ะเนี่ยสวยมากเลย อืม โอ้ สุดยอดอลังการงานสร้าง ดีใจกับลูกสาวนะคะ เออภาพยนตร์หอบฝัน ตั้งใจรอรอชมรอเชียร์รอดู อืมปีหน้ามีโครงการบินกลับเมืองไทยอืม ดีใจน่ำ ดีใจกับลูกสาวนะคะ กลางคืนเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ไม่น่ากลัวหรอกนะไม่ต้องมันไม่เหมือนเมืองไทย ไม่มีใครมาทำอะไรเราหรอกอืม เดี๋ยวไปที่สว่างสว่าง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ โอ้ เอฟ ซี ก็ดีใจอะขนาดพี่รันยังตื่นเต้นเลยพี่รันยังดีใจเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องรีบขึ้นมาเชียร์รีบขึ้นมาคุยเรื่องลูกสาวแล้วล่ะ ภาพยนตร์เรื่องหอบฝัน ต้องมาคุย เพราะเริ่มเริ่มเริ่มเดือนเอ่อเริ่มเดือนนี้ เริ่มอะไรนะถ่ายทำเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ แล้วก็ให้กำลังใจลูกสาวเหมือนเดิมให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งเหมือนเดิมให้กำลังใจสาวน้อยเหมือนเดิมวันนี้ก็ไปเล่นที่อะไรนะ อูอูอะไรนะเดี๋ยวก่อน ลูกสาวไปเล่นการแสดงอ่ะลืมละ ก็ดูคลิปพ่อเอกอ่ะตอนที่ลูกสาวอยู่ที่บ้านนะเขากำลังเตรียมงานอ่ะแม่กาโม่ก็ไปด้วยอ่ะอืมแม่กาโม่ก็ตามไปด้วยอืม เอาเป็นว่าเรามารอลุ้นกันก็แล้วกันว่าหอบฝัน ภาพยนตร์หอบฝันลูกสาวจะปังขนาดไหนใครจะเป็นคนแสดง เออลูกสาวลงแสดงเองหรือเปล่า เนาะ ตื่นเต้นดีใจอะ ที่จะได้ ได้ดูภาพยนตร์ชีวิตของอุ๋งอิ๋ง ชีวิตของ รัตนาพร เออ รัตนาพรเนาะ รัตนาพร โอ้ย รัตนาพร ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ โอ้ยดีใจมากเลย ขอบคุณทุกไลค์ทุกทุกกำลังใจนะคะ เราต้องมารอลุ้นอังคารนะคะมาเจอกันจ้ารอลุ้นนะคะ ภาพยนตร์หอบฝันปังๆจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะฝากดูคลิปด้วย